ผมจะพูดถึงการลงบันทึกบัญชีสินค้ามีสองแบบ การบันทึกบัญชีนะ สินค้ามีสองแบบ ก็คือแบบที่หนึ่งแบบอะไร Periodic กับสองแบบ Perpetual แบบ Periodic หมายความว่าจะตรวจนับ สินค้าตอนสิ้นงวด ส่วนแบบ Perpetual นั้น ตรวจนับ ตลอดเวลา โอเคนะมันแตกต่างกัน แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาเรียนวิธีการบันทึกบัญชีสินค้าสองแบบนี้ เหตุผลก็เพราะว่าเราต้องการทราบเพียงแค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นก็คือเราต้องการทราบต้นทุน เราต้องการทราบต้นทุนหรือเรียกยาวๆว่าต้นทุนขายนั่นเองเราต้องการทราบต้นทุนขายเราเลยจำเป็นต้องมารู้ว่าเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบใด และต้นทุนขายนั้นมีความสำคัญยังไงต้นทุนขายนั้นทำให้เราทราบถึงผลการดำเนินงาน เวลาเราหาผลการดำเนินงานเนี่ยเราจะเอาขายตั้งหักด้วยต้นทุนขายเป็นอะไรต่อ กำไรขั้นต้นหักค่าใช้จ่ายดำเนินงานเป็นกำไรหรือขาดทุนสุทธิแบบนี้นะเหตุผลที่เราจำเป็นต้องมารู้สองวิธีนี้เพราะเราต้องการทราบตัวนี้ตัวเดียวเราต้องการทราบต้นขายเพราะถ้าเราไม่ทราบต้นขายเราไม่สามารถทราบผลการดำเนินงานในกิจการเราได้เราก็เลยจำเป็นต้องมารู้ว่าวิธีการตรวจนับสินค้าเหลือมันมีสองวิธีแล้วสองวิธีนี้ทำให้ทราบต้นทุนขายแตกต่างกันมาดูวิธีแรกแบบ periodic แบบ periodic เวลาที่เราต้องการทราบต้นขายนั้นเราจะต้องจัดทำงบกำไรขาดทุนออกมาก็คือเราอยากจะทราบต้นขายใช่ไหมเราก็ทำงบกำไรขาดทุนออกมาโดยต้นขายนั้นประกอบด้วยสินค้าต้นงวดบวกบวกอะไรซื้อสุทธิบวกกันแล้วเป็นสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะหักสินค้าปลาย ก็จะกลายเป็นต้นขาย จะเห็นว่าแบบวิธี periodic นั้น เราจำเป็นจะต้องไปรู้ว่าสินค้าต้นงวดมีเท่าไหร่ มีการซื้อสุทธิเท่าไหร่ และมีสินค้าปลายงวดเท่าไหร่ และสินค้าปลายงวดตรงนี้แหละ เราจะรู้มูลค่าได้ไง เราจะรู้เมื่อเราเนี่ยไปทำการตรวจนับตอนสิ้นงวด ดังนั้นถ้าเกิดวิธี periodic เราไม่ตรวจนับสินค้าตอนสิ้นงวด เราไม่สามารถทราบต้นทุนขายได้ เพราะต้นทุนขายนั้นจะต้องหักด้วยมูลค่าของสินค้าปลายงวด เราบอกว่าสิ้นงวดตรวจนับครั้งหนึ่งและที่ตรวจนับได้นั้นเอามาคำนวณเป็นต้นทุนขาย สรุปนะแบบ periodic นั้นจำเป็นต้องคำนวณต้นขายโดยเอามาผ่านกระบวนการพวกนี้ ถึงจะได้ต้นทุนขาย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ perpetual เมื่อไหร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย ถ้าเป็นแบบ perpetual นะไม่ต้องทำอย่างนี้เลยนะเพื่อหาต้นทุนขาย แบบ perpetual ทำแค่เพียงอย่างนี้เอง เพียงการลงบันทึกบัญชีเท่านั้น เพราะว่าแบบ perpetual เวลาขายเนี่ยก็จะลงบันทึกบัญชีโดยเดบิตด้วยเงินสด ถ้าเกิดขายเป็นเงินสด และก็เครดิตด้วยขาย นี่คือหนึ่งบัญชีนะแบบ perpetual อีกหนึ่งบัญชีที่ทำให้เกิดต้นทุนขายก็คือ ทุกครั้งที่แบบ perpetual ขายนั้นจะต้องเดบิตด้วย ต้นทุน ขาย และเครดิตด้วยสินค้า ไอตัวนี้แหละมีความสำคัญ แบบ perpetual จะรู้ต้นทุนขายได้เมื่อมีการลงบันทึกบัญชี และอยากจะรู้ว่าสรุปแล้วเดือนนี้มีต้นทุนขายเท่าไหร่ แบบ perpetual ก็ทำได้ง่ายก็คือ เปิดบัญชีประเภทต้นทุนขายซะ เช่น การบันทึกบัญชีครั้งนี้มีอยู่เท่ากับสองร้อย ดังนั้นต้นขายก็จะวิ่งไปที่บัญชีประเภทต้นขายสองร้อย ระหว่างเดือนมีอีกหนึ่งร้อย แล้วก็มีอีกห้าสิบดังนั้นสรุปเลยว่า เดือนนี้มีต้นทุนขายก็คือเอามารวมกันก็คือสามร้อยห้าสิบและเอาสามร้อยห้าสิบนี้ ไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนขาย แบบ perpetual ง่ายเลยนะดูแค่บัญชีประเภทของต้นขายเท่านั้น แต่แบบ periodic จะต้องมาทำการคำนวณตรงนี้ในงบกำไรขาดทุน เห็นไหมแตกต่างกันนะ และแบบ periodic เวลาขายลงบัญชีไง แบบ periodic เวลาขายลงบัญชีไง ก็เดบิตด้วยเงินสด ถ้าเกิดขายเป็นเงินสด และเครดิตด้วยขาย แค่นี้ แค่เพียงหนึ่งบัญชีเท่านั้น ส่วนอีกหนึ่งบัญชีนั้นไม่ลงไม่ลงต้นขายทุกครั้งที่ขาย ส่วนแบบ perpetual นั้น ทุกครั้งที่ขายลงขายแล้ว ก็ยังจะต้องลงตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้ทราบต้นทุนขาย เห็นว่าแตกต่างยัง ลงสองวิธีนี้เพื่อต้องการหาต้นทุนขายเพียงตัวเดียว แล้วเราก็ได้แล้ว periodic คำนวณ perpetual เปิดบัญชีประเภทต้นขายหามา แล้วก็เอาต้นขายนั้นไปแสดงผลการดำเนินงาน